ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้สถานีตำรวจทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย สามารถรับแจ้งเหตุกรณีประชาชนโดนระงับวงเงินหรือโดนอายัดบัญชีได้นะครับวันนี้ สิบหก กันยายน หกแปด ครับผบ.ตร.บอกเลยว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนโดนระงับวงเงินหรือว่าโดนอายัดบัญชีนะครับสามารถติดต่อสถานีตำรวจทุกพื้นที่ใกล้บ้านท่านได้ครับซึ่งตำรวจก็จะช่วยประสานศูนย์ เอ โอ ซี ต่อไปนะครับแต่ขณะเดียวกันตำรวจก็ยังสามารถพิจารณาปลดล็อกถ้าเป็นเรื่องกรณีโดนระงับวงเงินเบื้องต้นได้นะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่สะดวกเดินทางไปสถานีตำรวจก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อไปได้ยังศูนย์ เอ โอ ซี ของกระทรวง ดี อี เขาที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง และต่อ สอง นะครับรวมถึงหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือจะเป็นอีกหนึ่งหมายเลขครับ หนึ่งห้าห้าเก้า ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหากใครที่มั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์เนี่ยก็สามารถติดต่อสถานีตำรวจทุกพื้นที่ใกล้บ้านท่านได้หรือจะโทรศัพท์ไปติดต่อผ่านสามเบอร์ที่ผมบอกไปก็ได้นะครับอีกหน่วยงานหนึ่งก็มีคำแนะนำมาแล้วพีคสุดๆเลยครับจากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับเขาบอกเลยว่าระวังถูกอายัดบัญชีจากการทำสิ่งนี้นะครับตั้งใจอ่านอ่านช้าๆอ่านดีๆครับเพราะถ้าเกิดคุณทำสิ่งนี้เนี่ย ดี เอส ไอ เขาบอกเลยว่าเสี่ยงถูกอายัดบัญชีทันทีแม้จะเป็นแค่ผู้ซื้อก็ตามเพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ก็เลยแนะนำมาครับให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายผ่านคนขายจริงหรือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังปลอดภัยกว่าเยอะนะครับมีท่านไหนบ้างที่ทำสิ่งนี้ไปแล้วคุณเกิดโดนระงับวงเงินขึ้นมาหรือถึงขั้นโดนอายัดบัญชีขึ้นมาบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์รวมไปถึงความพยายามในการจะปลดล็อกการระงับวงเงินตลอดจนการปลดล็อกการอายัดบัญชีด้วยว่ายากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะครับโดยหน่วยงานภาครัฐทุกแห่งก็ยืนยันนะครับว่ามาตรการที่มีการใช้กันอยู่เพื่อจัดการกับบัญชีม้านั้นเป้าหมายสำคัญก็คือต้องการจะตามเงินของผู้เสียหายจากต้นทางมาคืนให้ได้มากที่สุดครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าการไปติดตามเส้นทางการเงินนั้นโดยเฉพาะการไปต่อเส้นเงินที่มันแตกแขนงออกไปอาจจะทำให้ไปกวาดผู้บริสุทธิ์เนี่ยติดร่างแหไปด้วยซึ่งแบงก์ชาติกำลังออกกฎระเบียบภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้เนี่ยแหละครับว่าการทำธุรกรรมแบบไหนที่จะไม่ถือเป็นการต่อเส้นเงินมาจากบัญชีต้องสงสัยหรือแม้กระทั่งบัญชีม้านะครับ